น้องๆเพื่อนๆได้ดูเลื่อยนะครับ ใครที่ชอบร้านกิ่งไม้นะครับ ตามไร่ตามสวนหรือว่าตัดฟืน ที่จะมาทำฟืนอ่ะหุงข้าวอ่ะนี่ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวงานนะครับ เป็นเลื่อยขนาด 8 นิ้วเพื่อนๆมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้มีน้ำมันหยอดโซ่ให้นะครับ ผมใส่น้ำมันไปแล้วเนาะรีวิวหลังการใช้เลยเห็นป่ะ ขี้เลื่อยเต็มหมดเพื่อนๆร่องทิ้งขี้เลื่อยเบ้อเร่อเลย ตัวนี้อยู่บนต้นไม้นะครับ ปรับได้เลยตั้งโซ่ได้เลย โดยไม่ต้องลงมาขันประจงประแจอะไรให้เรียบแล้วนั่นแหละ ไม่ต้องพกประแจคือเขาขันได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงมอเตอร์ brushless กัน ฟังนะครับ มีมาตรวัดแบตเตอรี่บอกนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แบตโคตรอึดผมสั่งมา2ก้อนทั้งลังเนี่ยมีมาตรมีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ชาร์จให้มีการป้องกันน้องๆเนี่ย ตั้งโซ่ก็ตั้งง่ายๆ แต่เวลาตั้งให้ถอดแบตออกน้องๆ แล้วก็เช็คสถานะไฟนะครับโอเคปั๊บปุ๊บหมดแล้วแต่เนี่ยแล้วเราก็ตั้งโซ่แค่นั้นเอง